โอกาสในบางธุรกิจอาจจะไม่ได้สวยหรูแบบที่คิด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในธุรกิจเนื้อ plant-based หรือเนื้อที่สร้างจากโปรตีนพืชณตอนนี้ ก่อนหน้านี้เนื้อ plant-based คือสินค้าที่มนุษย์คาดการณ์ว่าจะมาแทนเนื้อสัตว์จริง ๆ ได้ เพราะมีการใช้โปรตีนจากพืช มาดัดแปลงด้วยนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ ให้มีรสชาติและเนื้อสัมผัสใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์แท้ๆมากที่สุด ตอบรับกระแสรักโลกที่กำลังมาแรง และเชื่อว่าธุรกิจเนื้อทางเลือกนี้นี่แหละ ที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในอุตสาหกรรมปศุสัตว์ได้ ด้วยเหตุนี้เอง นับตั้งแต่ปี 2011 ถึง 2021 ที่ผ่านมา หลายบริษัทที่เล็งเห็นโอกาสก็ไม่รอช้า จึงตบเท้าเข้ามาลงทุนในธุรกิจนี้มากมาย สร้างมูลค่าตลาดทั่วโลกไปกว่า 865,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ที่นี้คำถามมันอยู่ที่ว่า ผ่านมาจนถึงวันนี้ ธุรกิจเนื้อ plant-based มันปังอย่างที่คิดเหรอ เพราะถึงกระแสรักโลกจะกำลังมาแรง แต่เรื่องของอร่อยนี่ แทนกันไม่ได้จริงๆ ในผู้คนส่วนมาก ถ้าใครเคยลองเนื้อ ribeye ที่เป็น plant-based คงจะรู้สึกได้ว่า เออ มันอร่อยไม่เท่าเนื้อ ribeye ฉ่ำๆจริงๆ แหละ อีกทั้งราคาก็จัดว่าสูง อาจจะแพงกว่าเนื้อจริงเกรดธรรมดาด้วยซ้ำ ยิ่งตอนนี้ทั่วโลกกำลังเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อด้วยแล้ว ความนิยมบริโภคสินค้าราคาแพงอย่างเนื้อ plant-based ก็ลดลงไปอีก แต่ถึงตลาดโดยรวมจะโตช้าลง ก็ไม่ได้ทำให้ความพยายามของธุรกิจเนื้อ plant-based ลดน้อยแต่อย่างใดนะ เพราะพวกเขามองว่าเทรนด์นี้คือเกมในระยะยาว และปัจจุบันก็ยังคงรับฟัง feedback จากลูกค้า พัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านรสชาติ สารอาหาร ทำราคาให้จับต้องได้มากขึ้น และเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหญ่ให้ได้ในท้ายที่สุดคำว่าช้าๆได้พร้าเล่มงาม อาจจะเกิดขึ้นกับธุรกิจประเภทนี้ก็ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ มีความเห็นยังไง ใครสายเนื้อแท้ หรือใครที่อยู่ทีมเนื้อพืชบ้าง ก็คอมเมนต์ส่งเสียงกันมาหน่อยเนอะ